ครับสวัสดีครับผม ที ดับเบิ้ลยู นิวส์ นะครับ นี่เป็นการทดสอบ ระบบ ไลฟ์ครั้งแรกในช่องของ ที ดับเบิ้ลยู นิวส์ นะครับผม และต่อก็ทดสอบ ในเรื่องของระบบของการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของ ที ดับเบิ้ลยู นิวส์ นะครับผม ก็ จากประเด็น ร้อน แรงในโลกของโซเชียลที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ เกิดศึกกันระหว่างนะครับ สันทนะนะครับ กับ ชูวิทย์นะครับผม คุณชูวิทย์นะครับก็ได้ออกมาตีแผ่นะครับในเรื่องของทุนจีนสีเทานะครับ ซึ่ง คุณสันทนะก็ได้ออกมา พูดในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เกิดการโต้แย้งกันเหมือนกับทุกคนที่ได้ชมข่าวแล้วนะครับทุกคนก็ได้ดูข่าวจากหลายๆช่องนะครับผม วันนี้ ผมนะครับ ต่อธนวัฒน์นะครับก็มาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะครับว่า เกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไรนะครับถึงได้ มีการโต้แย้งกันระหว่าง คุณสันทนะและก็คุณชูวิทย์นะครับทั้งสอง ก็ เรียกได้ว่าเป็น คนดังในโลกของโซเชียลนะครับ ในส่วนของคุณชูวิทย์นะครับ ก็เป็นอดีตนักการเมืองเก่านะครับผม พรรค รักประเทศไทยนะครับผม ซึ่งแต่เดิมคุณชูวิทย์ก็ได้รับเลือกเข้ามาเป็นสส ของพรรค รักประเทศไทยนะครับผม ส่วนของคุณสันทนะนะครับอดีตก็เคยเป็น รองสารวัตร สันติบาลนะครับผม ก็ มาพูด ถึงในเรื่องของทุนจีนสีเทานะครับที่เกิดขึ้น ก็เกิดมีปากมีเสียงกันระหว่างคุณ ชูวิทย์และคุณ สันทนะนะครับผมก็ได้มีปากมีเสียงกันแล้วก็ถึงขั้น กับ ที่จะ ไฟท์กันเลยนะครับเรียกว่าถึงขั้นกับต้องจะ ท้าตีท้าต่อยกันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าคุณชูวิทย์ก็เกิดความไม่พอใจในเรื่อง ที่ว่าคุณสันทนะ หาว่าคุณชูวิทย์เนี่ย มีการเสพนะครับมีการเสพเขาเรียกว่ามีการเสพ ที่ โรงแรมของคุณชูวิทย์นะครับแล้วก็คุณชูวิทย์ก็ออกมาโต้แย้งหลังจากนั้นก็ มี ตำรวจได้มีหมายค้นไปที่ โรงแรมของคุณชูวิทย์นะครับ คุณชูวิทย์ก็ ให้ทางตำรวจ ตรวจค้นแต่ก็ไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ หลังจากนั้นมาก็เกิดเป็นประเด็นในการที่ มีเรื่องมีราวกันระหว่างคุณสันทนะและคุณชูวิทย์นะครับ ถึงกับออกปากที่จะต่อยกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็ มาระยะหลังนี้นะครับก็ จะ คุณสันทนะก็ได้ออกมาพูดถึง ออกมาเคลื่อนไหว ในเรื่องของทุนจีนสีเทานะครับว่า คดีนี้จะต้องมีการออกหมายจับ ผู้ที่ เป็นอดีตนักการเมืองนะครับที่ ใหญ่มากกว่า คุณสันทนะอีกนะครับผม ก็เราต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับผม ส่วนในเรื่องของคุณชูวิทย์นะครับคุณชูวิทย์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ มีอะไรใหม่ขึ้นมานะครับผม โอเคนะครับสำหรับ ไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์ในทำนองคลิปนะครับเป็นไลฟ์แบบสั้นๆนะครับสำหรับแอดต่อในการ ที่จะได้ วิเคราะห์ประเด็นข่าว ดังในช่วงนี้นะครับที่เกิดขึ้น ในโลกของโซเชียลที่เกิดขึ้นขณะนี้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของประเด็นข่าวในเรื่องของช่วงของ การประชุมเอเปกในช่วงนี้นะครับการประชุมในช่วงเอเปกก็มีกลุ่ม ราษฎรนะครับแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มเลยนะครับที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้ ที่ต้องการที่จะให้ ทบทวนในเรื่องของการประชุมของเอเปกนะครับผม ที่ คณะของพลเอกประยุทธ์นะครับ คณะรัฐมนตรีได้จัดประชุมเอเปก แล้วก็จะมีการประชุมในเรื่องของ โครงการ BCG นะครับผม ซึ่งจะมีผลกับ ประชาชน ในกลุ่มของประชาชนที่ เป็นกลุ่ม รากหญ้านะครับ ซึ่งจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ มีเพียงกลุ่มนายทุนเท่านั้นที่จะได้ผลประโยชน์จาก เรื่องของ ในเรื่องของการประชุมเอเปกในครั้งนี้นะครับผม ก็เกิดการ ตอนนี้ เกิดการ เขาเรียกว่าเกิดการขัดขวางกันระหว่าง กลุ่มคฟ.นะครับกลุ่มควบคุมฝูงชนซึ่ง มาทำหน้าที่ในการควบคุมฝูงชนนะครับ การควบคุมฝูงชนนะครับของ กลุ่มควบคุมฝูงชนนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะต้องทำหน้าที่ให้ ปลอดโปร่งนะครับไม่ทำหน้าที่ที่จะทำเป็นการที่จะ ทำร้ายประชาชนนะครับก็ควรที่จะใช้ความ ระมัดระวังในการที่จะควบคุมฝูงชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ ขอให้คนที่ได้ไปประท้วงนะครับ ก็ให้อยู่ใน ความสงบให้ความเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่จะเป็นผลทำให้ กลุ่มควบคุมฝูงชนที่จะ ใช้กระสุนยางนะครับ หรืออาจจะใช้แก๊สน้ำตานะครับกับ การควบคุมฝูงชนนะครับก็ อยากจะที่จะให้ทุกฝ่ายที่จะ หันหน้ามาพูดคุยกันนะครับไม่อยากให้ทุกฝ่ายที่จะ ใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหานะครับผม ในเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในขณะนี้ ก็อยากจะให้ทุกฝ่าย ที่จะ หันหน้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับดีกว่าที่จะ ต้องใช้ความรุนแรงนะครับหรือว่า ใช้การ ด่าทอกันนะครับผม ก็ อยากจะเป็นกำลัง ใจให้กับ ฝ่ายประชาชนนะครับฝ่ายประชาชนที่ไปประชุมด้วยความสงบแล้วก็ ในการที่จะไป ร่วม ประท้วงก็ขอให้ทุกคนที่จะระมัดระวังตัว ให้เป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับผม โดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างจังหวัดซึ่ง หลั่งไหลเข้าไปที่กรุงเทพนะครับก็ จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ขอให้ ตำรวจ ที่ดูแลรักษาความสงบก็ เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าที่จะ ปล่อยปละละเลยครับผมก็ให้ ดูทั้งฝ่ายควบคุมฝูงชนดูทั้งฝ่าย ที่ ไปประท้วงด้วยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับ ไลฟ์นี้แอดตอก็ขอจบไลฟ์กัน ไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเป็นการไลฟ์เพื่อทดสอบในเรื่องของระบบต่างๆของ YouTube นะครับ โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ ต่อธนวัฒน์ก็ ขอจบการไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับในเครือของ บริษัทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะครับผมซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเพียงแค่ฉีกซองก็อร่อยนะครับ ก็สนใจก็สามารถโทรสั่งได้ที่ 0622218892 นะครับ แล้วก็ ID Line 11TOR1967 นะครับ โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ